motortrivia สวัสดีครับ ทีมงานมีโอกาสได้ทดลองขับปิกอัพรุ่นใหม่ Nissan Navara Black Edition รุ่นย่อยสูงสุด Double Cab Caliber E เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด จังหวะ ราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท ภายนอกตกแต่งด้วยโทนสีดำ พร้อมสติกเกอร์ลายกราฟิกเฉพาะรุ่น Black Edition รอบคัน ด้านหน้าดุดันด้วยกระจังหน้าอินเตอร์ล็อกขนาดใหญ่ ประกบข้างด้วยไฟหน้า Quad Eye แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ พร้อมระบบ Follow Me Home กันชนหน้าด้านล่างตกแต่งด้วยสีดำด้านข้างมีชุดโป่งล้อหรือ Over Fender เป็นอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษ จัดจำหน่ายโดยดีลเลอร์ของนิสสันทั่วประเทศ ติดตั้งโดยบริษัทสยามกลการโลจิสติกส์ ซึ่งในส่วนนี้ผู้ที่ซื้อรถจะติดตั้งหรือไม่ติดก็ได้ เปลี่ยนล้อแม็กเป็นขนาด สิบแปด นิ้วสีดำ พร้อมยาง สองห้าห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ตัวรถด้านข้างตกแต่งด้วยสีดำ ทั้งในส่วนของกรอบกระจกมองข้าง ที่เปิดประตู เสาอากาศแบบครีบฉลามและบันไดข้าง
Ready?
ด้านท้ายตกแต่งด้วยสีดำบริเวณที่เปิดฝาท้ายและกันชนท้าย ส่วนไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guide
Three.
ภายในก็ตกแต่งด้วยโทนสีดำเสริมตามจุดต่างๆ เช่น ช่องแอร์ ที่เปิดประตู ที่วางแก้วน้ำ ฐานเกียร์ ที่เท้าแขนบนแผงประตู แล้วก็ที่ขอบประตู ตรงกลางมาตรวัดมีจอสีแสดงข้อมูลแบบสามมิติขนาด เจ็ด นิ้ว ควบคุมด้วยปุ่มบนพวงมาลัย ตัวรถมีระบบ Push Start และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control คอนโซลกลางติดตั้งจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว พร้อม Nissan Connect รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ตัวจอทำงานร่วมกับกล้องมองภาพรอบทิศทาง พร้อมระบบเตือนวัตถุเคลื่อนไหวรอบคัน เบาะผู้ขับปรับได้ หก ทิศทาง ส่วนเบาะผู้โดยสารด้านหน้าปรับได้ สี่ ทิศทาง กระจกมองหลังแบบปรับลดแสงสะท้อนพร้อมตัดแสงอัตโนมัติในเวลากลางคืน ที่เท้าแขนตรงกลางมีช่อง ยู เอส บี แล้วก็มีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง Nissan Navara รุ่นปี สองพันยี่สิบสอง มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลใหม่ รหัส วาย เอส ยี่สิบสาม ดี ดี ที ที สองจุดสาม ลิตร Double Overhead Camshaft เทอร์โบคู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร รองรับน้ำมันดีเซลทุกแบบทั้ง บี เจ็ด บี สิบ และ บี ยี่สิบ ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติแบบ เจ็ด จังหวะ พร้อมโหมดแมนนวล ขับในเมืองช่วงรถติด เครื่องยนต์ก็ทำงานราบเรียบนุ่มนวลดีครับ ควบคุมความเร็วได้ง่าย พอทางโล่งก็ลองกดคันเร่งในเกียร์เดิมแบบไม่คิกดาวน์ อัตราเร่งก็ถือว่าทันใจครับ ใช้รอบประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีที่เกียร์ เจ็ด ก็ทำความเร็วได้แถวๆ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้แล้ว ไม่ต้องรีดเค้นเครื่องยนต์แต่อย่างใด เสียงเครื่องยนต์ก็เลยค่อนข้างเงียบ แล้วก็มีการสั่นสะเทือนไม่มากนักครับที่ความเร็วนี้ การเก็บเสียงของห้องโดยสารก็ถือว่าทำได้ดีครับ ขับด้วยความเร็วเดินทางประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็มีเสียงรบกวนไม่มากนัก โดยเฉพาะเสียงลมปะทะ ถือว่าทำได้ดีเลยครับสำหรับรถคันสูงหน้าตัดใหญ่แบบนี้ แต่ถ้าเกิดเพิ่มความเร็วเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เสียงลมก็จะเริ่มดังขึ้นบ้าง แต่ก็ยังพูดคุยกันได้สบายๆนะครับ โดยไม่ต้องตะโกน โดยรวมถือว่าห้องโดยสารเก็บเสียงได้ดี น่าพอใจครับ ในด้านอัตราสิ้นเปลือง ซึ่งก็ไม่ใช่จุดแข็งของนิสสันนะครับ แต่ว่าก็ทำได้ดีเลย ขับช่วงแรกจากจุดเริ่มต้นถึงจุดพัก ระยะทางประมาณ แปดสิบหก กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง หนึ่ง ชั่วโมง แปด นาที ได้อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยตามชุดมาตรวัด สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรครับ น่าพอใจนะครับสำหรับรถคันใหญ่หนักเกือบ สอง ตัน แต่ก็เป็นการขับรถเปล่านะครับ ไม่มีน้ำหนักบรรทุก